ตอนนี้นะคะเรามาติดแกลมกันนะคะ
ติดแกลมมาก
นี่คือสภาพทุกคนตอนกำลังขึ้นนะคะ นี่นะคะ
ที่ร้อยสองร้อย
สบายมากเขา <laughs> สบายมากค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ขั้น สามร้อยห้าสิบ แล้ว การเดินทางมันช่างยาวนานเหลือเกิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นหกร้อยห้าสิบแล้ว
ไม่ค่อยเหนื่อยเลย
ชิวชิวเหนื่อยละ
ขั้นที่ห้าร้อยห้าสิบห้า ไปกันต่อ
ตอนนี้ เก้าโมง สี่สิบเอ็ด อยู่ ขั้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อีกแค่นี้เดียวเท่านั้นเราก็จะถึงเส้นชัย
ไปกันต่อ
ตอนนี้สีชมพูอยู่ไหน เอ๊เก่งมาก
ไปลง
สูงมาก เหนื่อย ลงดีกว่า คันแรงครับ วันนี้คันแรงมา ทำ ตึกผัด ดู คันแรงเหนื่อย วันนี้พระอาทิตย์ไม่แข็งแรง
หนึ่งสองสาม ตอนนี้สีชมพูอยู่ที่ไหน เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
โอ้โคตรเก่งโคตรเก่ง
ชิลโคตรชิลเจ๊เจ๊อยากขึ้นอีกสองเท่าคืนนี้มันไม่สมกับความสามารถที่เรามีเลยนะคะ
ใช่
แค่นี้ทำไมเขาสร้างถึงทางมาแค่นี้มันหกร้อยขั้นอะไรอ่ะ
เจ็ดร้อยไม่ใช่หรอ
อันนี้เขาเรียกว่าระดับ basic แบบน้องๆอ่ะทำไมไม่ให้เด็กที่โรงเรียนมาขึ้น
กระโดดขึ้นมาก็ถึงแล้ว
ระดับสตาร์ต้องถึงนู่นค่ะ
ขึ้นยังชิวอ่ะ
ทำใหม่นะทำใหม่ขอ reflect
รอนะคะ
ขอสักห้าพันขั้น
ขอสักห้าพันขั้น
ไปไปไป
สีนี้เจอสีที่ขี้โม้เก่งอีกสีหนึ่งละ โอเค
โอ้ยแม่งกี่ขั้นนะโอ้ยกี่ขั้นแล้วก็ไม่รู้ร้อน
แรงเยอะแยะเลย
ร้อนไม่อยากมามาทำไมวะร้อนเพราะว่าเมื่อกี้ใครพูดวะ
เออใครพูดไอ้เหี้ยหกร้อยขั้นสบาย
เออใครจะหกร้อยขั้นสบายสบาย
ห้าสิบขั้นครับ
ห้าสิบขั้นแล้ว
โอ้ยปวดขา
บ่นชิบหายไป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 
เฮ้ยรถเหี้ย
ที่นี่ที่ไหนฟัง
ที่นี่
เท่มากจริง
ที่นี่สวนยิ้มตลอด ไม่รู้ทำไมถึงยิ้ม อาจจะมีความลับบางอย่างอยู่ มินเสือมินเสือ เชื่อไหม
ว่า
เจ้าของสวนเขาเป็นหมอลำด้วย
เขาเป็นอะไรอีก
เขาเป็นทหารอีก แล้วเขาจะเป็นบัณฑิตอีก
ไม่เชื่อละอันนี้โกหกละ
จริงเหรอ
เออ
ดูนี่
เนี่ยยมตลอดใช่ไหม
เป็นทุกอย่างจริงคนนี้
ไปดูเขาเรียกไปดู
ขอถ่ายรูปแป๊บ
หมดแล้ว แป๊บเดียว
นี่นะคะนี่ค่ะเราก็จะมากินหอยกัน หอยอะไรนะ หอย หอยอะไรสักอย่าง อ่าจิ้มเราก็จิ้มนะคะ step แรก อืม อร่อย
อีกาสลังอีกาสลัง
น้องมีอย่างแหม ปีฟังยากับข้าวคือปออยู่
เขาจะกินแกงห้อย ไปยาให้เขากินอยู่นี่
ปีบอกไปแล้วแล้ววันนี้ปียาบอกได้
เขาซ่อหอยมาฮื้อแล้วเอาไปแกง
ฆ่าซัดเป็นร้อยร้อยตัว ปีจะเอาไปปล่อย
ไปเขาจะกินวันนี้เขาจะกินวันนี้
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ เอ่อร้านแคบหมู เอ่อ โคบใหญ่ นี่เราทำมาทำแคบหมู โอ้ น่ากินมาก จริงๆใจฟู
มันหมักแล้วก็ตาก อันนี้ตากกี่ชั่วโมงนะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
คือคือคือต้มแบบนี้ค่ะ
อ๋อต้องต้มน้ำมัน อันนี้คือกำลังต้มอยู่
ใช่ กันค่ะต้มเหมือนกัน
อันนี้ต้องรอประมาณ
อันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะสอง
ครึ่งชั่วโมง คือผมรอครึ่งชั่วโมงปุ๊บก็จะให้ผมทอดเลยครับ
เดี๋ยวจะให้ทอดอันนี้ก่อน
วันนี้การที่เสร็จแล้ว
ใช่ อันนี้พร้อมทอด
อันนี้คือสาธิต
ค่ะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวทอดอันนี้เสร็จ
อ๋อนี่คือกระทะ
น่าจะพร้อมทอด
อันนั้นคือกระทะทอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วอันแผ่นใหญ่นั่นนะครับ
เหมือนกัน แต่ว่า ไม่ค่ะอันนั้นคือชิ้นใหญ่นะเป็นแบบโบราณ
อ๋อแล้วก็เอามาทอดได้เลยใช่ไหม อยากทำบ้างเหรอ โอ้ยน่าทำจังเลย เนี่ยเขา เก่งอ่ะ พี่หมวยพี่หมวยดูเพื่อนพี่ดิเอ้ยดูน้องพี่ดิ
ได้ ไม่เตรียมกูอ่ะ
อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ อันนี้คือแคบหมู
พี่พี่จองรู้ไหมครับว่าอะไรใหญ่กว่าแคบหมู
อะไรครับใหญ่กว่าแคบหมู
กระทะทอดแคบหมูเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ กว้างหมู ตลกยังไงวะ
พระธาตุถ้วยอ้อเป็นสง่า ไหว้สาพระเจ้าพระโต้ ถิ่นผ้าจกโบราณ สืบสานงานปีใหม่เมือง ลือเรื่องเมืองวัฒนธรรม ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแพร่ค่ะ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ วันนี้เราอยู่กับ พระพุทธรูปพระโต้ ซึ่งสร้างจากพระโต้ ปัจจุบันมีอยู่ ที่จริงมันมีอยู่ห้าองค์ องค์ใหญ่หนึ่งองค์ องค์เล็กสี่องค์ แต่ว่าองค์หนึ่งให้สมเด็จย่าไปอยู่แม่ฟ้าหลวงแม่ฮ่องสอนครับ และอีกองค์หนึ่งโดนโปนโจ้นแห่โจรปล้น ถูกแล้ว เก่งหรือว่ากูควรดีวะ กูอยากนอนวันแล้วเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ อะไรวะ มันไม่ต้องถ่ายทุกอย่าง